อยู่อุ้ยไซส์ใหญ่เดี๋ยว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 หลุดเดี๋ยวหลุด อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เดี๋ยว เดินมากินด้วยไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลยครับ เฮ้ยตัวใหญ่ อุ้ย มาครับสรุปผลงานท่านผู้ชม ใช้ดันโลครับ 1 2 3 7 8ครับ โอ้ หมานั่นนี่ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีตอนเย็นๆปักเบ็ดนะครับวันนี้ นี่เหยื่อเขียด นี่ครับสถานที่หมายอุ้ยเหมาะจัดเลยครับ นี่ครับคลิปนู้นที่ว่า ปักอยู่นานู้นครับนู่นนะตรงกระต๊อบเนี่ย คลิปอีรอบนี้มาทางนี้มั่ง <coughs> นี่ดูหมายนี้ โคตรเด็ดอะ ช่วงนี้ก็ 4:30แล้วท่านผู้ชม นี่น้ำขนาดนี้กำลังปักเลยครับ ไปฝั่งนู้นก็ลกไปเดี๋ยวลองปักก่อนครับปักแถวนี้แหละ นี่นะครับวิธีการปักเหยื่อเขียด แบบนี้ ให้เขียดเหลือ ประมาณ ขาหน้าครับ ไม่ต้องท่วมนะถ้าท่วมปุ๊บเขียดจะตาย ไปเดี๋ยวเดินปักไปเรื่อยๆ มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอปักต่อนะ เบ็ดก็อยู่ประมาณ 30 หลังน่าจะได้ครับ 30 กว่าแหละ ว่าจะเอาตุ้มดักปลาไหลมาใส่ด้วยก็ไม่รู้จะไปหาตรงไหน ก็เลยออกมาหาปักเบ็ดอย่างเดียวดีกว่า ไปเดี๋ยวเจอกันตอนมายามครับ เนี่ยเราจะใส่เลาะ แต่ไม่เดินเข้าไปข้างในเพราะว่าฝั่งนู้นมันจะเป็น คล้ายๆร่องสวนมะม่วงเขาเอ้ยร่องสวนกล้วย เราจะมาหาเลาะตามนี้ครับ แล้วก็วนไปนานี่ ไป เจอกันตอนยามครับ มาครับท่านผู้ชม ถึงเวลายามแล้ว ตะกี้เดินมาได้ยินเสียงหลังนี้นะ จะอยู่ป่ะไม่รู้ เฮ้ยปลาเข้าวัน อยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยว นี่มาแล้วครับหนึ่งแต้ม มาท่านผู้ชม เดินมาผมเดินถ่ายเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนที่ว่านั่นถ่ายให้ดูแบบว่าที่มันติดเลยอะนี่ตอนนี้ได้ตัวแล้วครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตปลด โอ้แน่น นี่ ไซส์นี้นะท่านผู้ชม ไซส์ปลาเกลือครับ ไปเก็บใส่ถุงย่าม นู่นได้ยินเสียงข้างหน้าดิ้นตุบตุบตุบ ไม่รู้ว่าปลาติดหรือว่าปลาฮุบ <laughs> อุ้ย สะดุดต่อพวก ข้างหน้านู่นครับ เนี่ยหลังนี้ก็ไม่กิน เดี๋ยว เขียดก็ยังไม่ตายครับ ปลาฮุบซะมั้ง นะครับ น้ำวันวัน นี่นี่นี่คันเบ็ดยุบยุบยุบแล้ว ใช่ไหม ใช่ครับ <laughs> ไซส์นี้ครับท่านผู้ชม น่าเสียงปลามันก็ขึ้นดีนะ ไม่ค่อยกินเหยื่อ มันยังไม่ดึกมั้ง อุ้ยกอยอกระทามาแล้วยุงเต็มหลังเลยอะ ทาข้างหลังไม่ถึง ไปได้มาแล้วครับ3แต้ม หลังนี้ตาย เปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับ มาเลี้ยวมาดูคะนานี้ก็หมดแล้ว แล้วก็ไปกันตรงนี้ก็หมดแล้วครับ ยามมาได้สักพักแล้วยังไม่ กินเลย น่ะเสียงปลาช่อนมันก็ฮุบแล้วนะ นาข้าวครับ มาเจอร่องดักปลาไหลยังเหมาะเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับร่องเนี้ย ยาวไปนู่นเลย ไม่ได้เอาตุ้มมาด้วย อุ้ยตกใจ เฮ้ยนก <laughs> ยุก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  เห็นกอข้าวมันก็ยุกก็ยุกนะ หลังนี้ก็ไม่กินครับ น่ะปูเยอะโอ้โห อุ้ย เสียงบุ๊บเลยอะ ใช่ไหมเนี่ยปักอยู่นะ เฮ้ย อุ้ยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เดี๋ยววางถุงเชียดก่อน ไม่ใหญ่เท่าไหร่กำลังพอดีครับ <laughs> นี่ไงที่ดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อ๋อมา ได้เพิ่มอีก1แต้มครับ เดี๋ยว นี่นะครับวิธีการจับปลาช่อนเวลาปลดเบ็ด จับตรงนี้นะ อุ้ยยุง โอ้โห ตะขอเบ็ดหัก เรียบร้อยเลย โอ้ ผมสั่งซื้อเข้ามานะเบ็ดแต่ไม่ใช่เบ็ดตาละครั้งแล้วกันนะครับ มันเบ็ดยี่ห้ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ เป็นเบอร์ น่าจะเป็นเบ็ดเบอร์8ครับ แข็งอยู่เหมือนกันแน่ไม่น่าหักอะ ไปเสียบไว้ พลาดเลย หลังสุดท้ายพอดีท่านผู้ชมที่เขาหมดไว้เมื่อเย็นครับ ไปเดินออกไปดู ขากลับเผื่อจะได้เพิ่ม นี่ ตะกี้ฝูงปลาช่อนมาไล่ฮุบลูกปลาแถวนี้ครับ นู่นน่ะ บุบบุบบุบอยู่น่ะ เบ็ดปักไว้นี่นะ นี่ท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้โอ้ยปลาตัวเบ้อเร่อเลย นี่เบ็ดที่ว่าปักไว้ตรงนี้ครับ สงสัยมันกำลังจะมาล่อตัวนี้มั้งเนี่ย มันเข้ามานี่เลยเนี่ยผมเดินมานี่ไง นี่เข้ามาถึงนี่เลยเนี่ย มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นหมายนาล้าง ไปเจอกันตอนเช้าเฮ้ยยุง นี่ครับ โอ้ถ้ามีเบ็ดเยอะนะปักได้เยอะเนี่ย ไม่อยากอยู่ดึกด้วยเขามีคนมาดึงน้ำตรงนี้ครับ มีเครื่องมาดึงน้ำ เดี๋ยวจะนั่นเอา เขาจะว่าเอา เอาเดินมาถึงพอดีเอา อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เดี๋ยว เดินมากินด้วยไม่ให้ซุ่มไม่เสียงเลยครับ เฮ้ยตัวใหญ่ อุ้ย นี่เกือบครึ่งโลเดี๋ยวหลุด นี่ครับกินขากลับ นี่ เขียดเอาเรื่องครับ นี่ท่านผู้ชมเวลาจับครับ โอ้ยกินลึกนี้ไม่ต้องกลัวหลุด อุ้ย เนี่ยระวังมันสะบัด เฮ้ย เอาเรื่องหมานอยู่ เอาหลังนี้ก็กินอีกแล้วท่านผู้ชม เดินกลับมากินดีครับ นี่ ช้อนป๊อก <laughs> ใส่ปลาเกลือครับ ปักเหยื่อเขียดไม่ต้องเอาตัวใหญ่มากนะขนาดนี้กำลังดีครับ ใหญ่มากปลาช่อนรุ่นกลางๆมันกินไม่ค่อยได้ ถ้ารุ่นนี้มันต้องเป็นไส้เดือน แต่ถ้ามันตั้งใจกินก็กินได้ นี่หลังนี้ก็กินอีกแล้วอู้ เฮ้ยปลามันเริ่มออกเลยเนี่ยท่านผู้ชม เริ่มหากินแล้วครับ เฮ้ยตายเลยเหรอ นู่น ถึงฮุบอีกแล้ว เนี่ยเป็นหมายนาล่างด้วยข้างล่างอะ แต่ฝั่งนี้ไม่ได้ดักครับไม่ได้ปักแต่ฝั่งนี้ มาครับสรุปผลงานท่านผู้ชม นี่ ไซส์ดันโลครับ 1 2 3 4 5 6 7 8ครับ <laughs> นี่ครับ โอ้ หมานั่นนี่ เนี่ย นี่ประมาณโลนึงได้ครับโลกว่าแหละ พอตัวนี้ก็ครึ่งโลกว่าแล้วเนี่ยตัวใหญ่อะ ไปเดี๋ยวเจอกันตอนเช้า ใจก็อยากกระยามต่อนะ เสียงปลามันขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยแต่ตรงนี้ไม่ได้ปักครับ เนี่ยขึ้นอีกแล้วเนี่ย นี่ก็เป็นร่องน้ำแต่ปักอยู่นู่นนู่นครับหน้าไฟนู่น ปลาเริ่มกินแล้วเนี่ย ยุงนะครับเสียงเครื่องเขาอยู่ตรงนี้ด้วย ว่าเขาจะว่าเอา ไปเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าดีกว่า รุ่นเช้าครับ คืนนี้ก็ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเจอตอนเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชม ไม่เช้าเท่าไหร่ครับ แต่7 โมงแล้ว <laughs> มาเก็บเบ็ด นู่นครับหลังแรก ยุบยุบยุบแล้ว นั่นนั่น เมื่อคืนไม่กินครับหลังเนี้ย นั่นไซส์สวย นี่ ได้เพิ่มครับ แล้วก็มาต่อโดยหลังนี้กินอีกแล้ว โอ้ ปลากินถี่เฮ้ย นี่ไซส์สวยๆเลย อ้วนตึ๊บเลยครับ เดี๋ยวปลดก่อน ต่อโดยหลังนี้ครับ หลังนี้ก็กินอีกแล้ว นี่ ที่ปักอย่างอีกเยอะนะท่านผู้ชม นู่นก็มีครับ เข้าไปปักได้หมดแหละ ฝั่งนี้ก็มี มาดูหลังนี้ครับ อุ้ยหลังนี้พันกอข้าวมิดเลยอะ ดู อยู่ไหมเนี่ย ดูครับ คันเบ็ด โอ้ยอยู่อุ้ยไซส์ใหญ่เดี๋ยว หลุด นี่ครับท่านผู้ชม ไซส์เกือบโลครับโอ้โห โอ้ปลากินดีไว้หมายเนี้ย ถ้าเมื่อคืนยาสัก2 รอบนะ กำลังดีเลยครับ ได้ยามรอบเดียวเมื่อคืนเนี่ย โอ้งูอย่างเงี้ย ชัวร์เลย นั่นไง อย่างนี้เลยครับเหยื่อเขียดอะ อ้าวเสียงข้างหน้ามีลุ้นอีกแล้ว ดินอยู่ครับ ปลาข้าววันเลย นี่ มีลุ้นตลอดครับตั้งแต่เมื่อคืน ไซส์นี้ครับ เอาครับหลังข้างหน้าดู ขอข้าวครับ เฮ้ยโดนอะไรไปขึ้นบกอย่างนั้นนะว่างูอีกมั้ง อุ้ยปลาช่อน อุ้ยมันข้ามมาอย่างนี้เลยท่านผู้ชม เฮ้ยได้อีกแล้ว กินทีจริงๆครับหมายเนี้ย รวมเมื่อคืนด้วยนี่น่าจะได้2 โลเลยนะเนี่ย หลังนี้ครับ ลอยพันไปอยู่นู่นเลยไม่อยู่ ไปครับเหลือไม่กี่หลัง จะหมดแล้ว อุ้ยลอยปลาวิ่งไป ขอข้าววันเลย ไม่อยู่อีก นั่นหลังนี้ ตายครับ เรียบร้อย ตายไหมเนี่ยไม่เหลือ นี่ครับ ใส่มีแต่ใส่ขนาดนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ใกล้จะหมดแล้ว หลังนี้ไม่กิน นี่เจอร่องดักปลาไหลเลยครับ นี่ฮะ ขึ้นไปข้างบนนี้ ถ้าไม่มีตัวมันน่าจะกินเขียดนะพวกเนี้ย แต่ก็ไม่แน่ครับ โอ้ ไม่เอาเลยอะในร่อง หลังนี้หลังสุดท้ายท่านผู้ชมที่ว่า ตะขอเบ็ดหักเมื่อคืนนี้ครับหลังจากปลดปลาไป เดี๋ยวเก็บคันไป เปลี่ยน ไปหมดแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานข้างนอกนู้นท่านผู้ชม เนี่ยตอนมาเก็บเนี่ยหลังเนี้ยมันหายไปนะท่านผู้ชมเดินมาไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ เนี่ยแล้วรอยมันมี เนี่ย รู้ตัวอะไรมากินลูกปลาอยู่นี่ก็ไม่รู้ ติดนกหรือเปล่า แต่อีหลังเนี้ยเก็บไปแล้ว แต่หลังเนี้ยหายครับ มาครับสรุปผลงานตอนเช้า นี่หนึ่ง อุ้ย อุ้ย สอง นี่ครับไซส์ใหญ่พอๆกับ ใหญ่กว่าเมื่อคืนครับ สาม 4 5 6 7 8ไม่มีครับเมื่อคืนได้8อู้ นี่ครับ2 โลน่าจะได้รวมเมื่อคืนนี้ด้วย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชม คลิปนี้ชื่นชอบก็อย่าลืมครับ กดไลค์ให้ด้วยครับกด Subscribe ให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ